ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ผู้คนในสังคมต้องเผชิญต่อสถานการณ์ทางการเมืองค่ะ หลายเหตุการณ์มีความรุนแรงนะคะ ทั้งเหตุการณ์การเผชิญหน้า เหตุวิวาทะ ซึ่งเกิดจากภาวะอารมณ์ที่คุกรุ่นกันในขณะนั้น ส่วนหนึ่งเองก็มาจากภาวะความกดดันทางอารมณ์ และเกิดเป็นความเครียดสะสม ไม่เพียงเฉพาะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่พวกเขายังรู้สึกได้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นด้านเศรษฐกิจ สังคม ปากท้องและการใช้ชีวิตประจำวันนะคะวันนี้เรามีโอกาสได้มาสนทนากับดร.วัลลภ ปิยมโนธรรมค่ะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และเป็นที่ปรึกษาโครงการพัฒนาความสุขมนุษย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วันนี้เราจะมารับฟังแนวทางการปรับตัวรับกับชีวิตประจำวัน และก็ภาวะความเครียดที่เกิดจากสถานการณ์การกดดันทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสุกานดาเครียดเครียดเครียด
ลำดับแรกต้องถามอาจารย์ก่อนนะคะว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้จะเรียกได้แล้วหรือยังคะว่าคลี่คลายแล้วแล้วก็ไม่สร้างความเครียดให้กับผู้คนในสังคมอะค่ะอาจารย์
โอ้ถ้าส่วนตัวผมว่ายังยัง ยัง ยังประกาศเคอร์ฟิวอยู่
อืม
และกว่าจะเลิกก็คงผมว่าไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ กว่าจะตั้งรัฐมนตรีก็คง เลยกลางเดือนมิถุนามั้ง ช่วงนี้ต้อง ยืดเยื้อ ต้องทนความเครียดต่อ
ความเครียดที่เกิดจากที่อาจารย์ว่านั่นคือการติดตามข่าวสารของบ้านเมือง
ความเครียดมันมีเกิดขึ้นสี่สองด้านใหญ่ๆ
ค่ะ
คือด้านสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่งไม่มีชีวิตหรืออะไรเงี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เครียดๆอ่ะอากาศมันร้อนเนี่ยแล้วก็อยู่ๆก็ฝนตก
ค่ะ
พอฝนตกมาอ้าวร้อนอีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น ทำให้เกิดความเครียดได้นะครับ และสองเกิดจากตัวเราเอง
อืม
ตัวเรามันมีสามด้านที่ทำให้เกิดความเครียดคือคิดมากไป
ค่ะ
ใช้อารมณ์มากไป นะใช้ความรู้สึกมากไปและทำอะไรมากไป
อืม
หรือตรงข้ามคือไม่คิดอะไรเลยก็เครียดนะฮะ
อืม
เก็บกดอารมณ์ก็เครียด ไม่ทำอะไรเลยก็เครียด เพราะฉะนั้น ในเรื่องการเมืองก็คือ มันใช้ตั้งเกือบสามด้านเนี่ย คือความคิดมันคิดอยู่ตลอดแหละ แล้วความรู้สึกก็ใช้อยู่ต่อแหละก็คือคอยติดตามข่าวมันจะเป็นยังไงบ้างจะมีประกาศข่าวคำสั่งอะไรออกมาไหมอะไรเงี้ยนะฮะหรือข่าวมีอะไรบ้างไหม ก็ ทั้งคิดทั้งใช้ความรู้สึกอยู่ต่อแหละเช่นสองทุ่มมีประกาศข่าวมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะก็ต้องคอยมองอยู่ และช่วงที่ไม่ประกาศข่าวทางการก็ดูทั้ง Facebook ทั้งอะไรทั้งอะไรเงี้ยมันต้องใช้ความคิดใช้ความรู้สึกมาก ขณะเดียวกันกระทำน้อย
ค่ะ
นั่งเฉยๆอันนี้ก็เครียดหนัก
เหมือนกับว่าสถานการณ์การเมืองเนี่ยคลี่คลายไปในระดับหนึ่ง แต่ว่าในความคลี่คลายนั้นเนี่ยก็กลับมีการสร้างภาวะความกดดันทางอารมณ์ เช่นเรื่องที่อาจารย์บอกว่ามีการออกคำสั่งต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าผู้คนในสังคม
คอยติดตาม คอยติดตาม
ปรับสภาวะไม่ได้
ฮะไม่ใช่ปรับลงมามันต้องคอยติดตามไง
อืม
คืออะไรที่มันเรียกว่ามันยืดเยื้อต่อเนื่องหรือเรื้อรังเนี่ยมันก็เป็นความเครียดหรือความเครียดเรื้อรัง
ค่ะ
คือถ้าอยู่แผ่นดินไหวปั๊บนะหรือมีใครมาตบเราปั๊บนะหรือเจอ อะไรที่ ข่าวร้ายมาปั๊บตอนนั้นเนี่ย มันก็เป็นจังหวะที่ว่าเป็นเฉียบพลัน ปั๊บเดียวก็หาย อันนี้ความเครียดที่น่ากลัวคือมันเครียดเรื้อรัง คือมันต่อเนื่องเรื่อยไงมันไม่สามารถจะ บอกได้ว่า ทุกอย่างจะสงบเมื่อไหร่
ค่ะ
นะก็ต้องติดตามข่าวอย่างเงี้ยอย่างย้ายราชการย้ายนู่นคนนู้นคนนี้อันเนี้ยมันก็ยังติดตามข่าวอยู่เพราะฉะนั้นคนที่เครียดกับเราคือพวกที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ค่ะ
โรค ประสาท ที่เรียกว่าเป็นโรคประสาทนั้นคือประกอบด้วยสามตัว
ค่ะ
คืออาการวิตก
อืม
กังวล
ค่ะ
และกลัว นะฮะ วิตกคืออะไรชอบคาดคิดเหตุการณ์ล่วงหน้าในแง่ร้าย
อืม ค่ะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในพรุ่งนี้มะรืนอาทิตย์เดือนหน้านะ จะเกิดมีสงครามกลางเมืองไหมจะเกิดมี ต่างชาติจะมาแทรกแซงไหมอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้นั่นแหละ แต่ เอชอบไปคิดมัน อะไรผมจึงใช้คติจิตวิทยาเมื่อคิดทุกสิ่งเป็นไปได้ทุกเรื่อง
อืม
ไม่คิดไม่มีอะไรสักอย่างเป็นเรื่อง
ค่ะ
แต่คนเราไม่คิดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับว่าจะเลิกคิดได้ยังไงแต่นี่เอาเรื่องกังวลก่อนเป็นความคิดอีก
อืม ใช่ค่ะ
กังวลคือต้องการความแน่นอนแน่ใจความมั่นคง
อืม
นะมันเกิดขึ้นได้สามเวลา
ค่ะ
เราทำไปแล้วเอ๊ะเมื่อกี้ทำถูกเปล่าเนี่ยดีเปล่าเขาจะว่าอะไรแล้วเปล่าอันนี้อดีต
อืม
ปัจจุบันสมมติเราต้องตรงเอาแน่ใจนะว่าข้อนี้ถูกข้อนี้ผิดมันต้องออกข้อสอบทำข้อสอบเนี่ย ก็กังวลได้อีก นะตรงนี้เราวางตัวถูกไหมก็ออกโทรทัศน์เนี่ยทำนี้ถูกไหมพูดจาถูกไหมกังวลได้อีก อนาคตเรากังวลได้อีกต้องการแน่ใจว่าจะไม่มี สงครามกลางเมืองนะ อย่ามีสงครามกลางเมืองนะคือใช้ด้านลบอะ
อืม ค่ะ
แล้วบวกกับวิตกอนาคตว่าอาจจะมีก็เลยเป็นวิตกกังวลจริตอันนี้หนักเลย
อืม
แล้วพอสองตัวนี้แรงขึ้นแรงขึ้นเป็นความกลัว
รวมกันค่ะ
ความกลัวสามตัวปุ๊บมันไปกระทบกับเส้นประสาทเขาจึงว่าเป็นโรคประสาท กระทบเส้นประสาทไงเช่นตาเริ่มช้ำแล้ว แก้มกระตุกใจเริ่มสั่น เริ่มปวดท้องปวดศีรษะอันนี้ว่ากระทบต่อเส้นประสาทไง เพราะฉะนั้นความตึงเครียดระดับนี้ว่ามันหนักไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าตึงเครียดปั๊บมันจะมีเบาๆเนี่ยมันจะรู้ตัวนะฮะ ร่างกายเราผ่อนคลายความเครียดได้ต่ออะไร
ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ตัวนะมันเป็นเซลล์ที่ฉลาดร่างกายก็ว่า
อืม อืม
เช่นเราเริ่มเครียดเนี่ยมันจะเริ่มเหานอน
ค่ะอืม
เนี่ยมันคลายความเครียดออกไงเพื่อให้เส้นประสาทมันไม่แตก
อืม
เราได้ผ่อนเราได้หายใจลึกๆอ่ะ เนี่ยแต่คนที่เครียดเดี๋ยวไปปิดปากอีกนะเขาเปิดปากไว้นะเขาต้องการเนี่ย
ค่ะ อืม
แปลว่านั้นเนี่ยพอแล้ว
ค่ะ
เพราะถ้าคิดมากไอ้สมองส่วนซีกซ้ายเนี่ยมันใช้แค่ว่ามันมันมันแรง
ทำงาน มาก ค่ะ
นะมันก็หานอนปุ๊บเพื่อต้องการสงบลง ถ้าใช้ความรู้สึกมากอารมณ์มากเนี่ย
ค่ะ
มันส่วนนี้บวมมากกว่าซีกซ้ายเนี่ยเราดูง่ายๆบวมนะหานอนปุ๊บมันก็สงบลง
อืม
จะได้เลิกคิด แต่เราไม่เข้าใจว่าความเครียดนั้นเริ่มต้นจาก เองง่ายๆคือ การหานอน และ การหายใจที่มันเริ่มพร่อง คือไม่ลงท้องแล้วไม่หายใจแบบ อยู่แถวคอ ลองสำรวจดูหรือหายใจเวลาเครียดหายใจเข้าท้องยุบ นะหายใจออกกับท้องพองออก
คนที่รู้จักกันเนี่ยบางคนเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า hardcore การเมืองเลยนะคะอาจารย์อาจารย์มีข้อปฏิบัติหรือว่าข้อแนะนำอย่างไรคะที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยช่วยคลายเครียดเวลาที่ประสบปัญหาตอนนี้ค่ะอาจารย์
ครับ คือมันมีหลายกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวเกี่ยวข้องการเมืองยังไงต้องเครียด เพราะมันเกี่ยวข้องตัวเขาไงเนี่ยเอาเฉพาะชาวบ้านทั่วไปนะ อันดับแรกที่คลายความเครียดเนี่ยคืออยู่กับปัจจุบันขณะ
ค่ะ
นะ มองรอบๆมองรอบๆกระพริบตาปุ๊บรู้ตัวมองปุ๊บนะมองรอบปุ๊บรู้ตัวรู้ตัวอันนี้คลายความเครียดได้ดีเวลาเครียด
ค่ะ
ให้อยู่กับปัจจุบันขณะนะ จะใช้ตามองในสิ่งที่สดๆอยู่ขณะนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ที่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะสัมผัสร่างกาย นะถูมือยีมือก็รู้ให้ความรู้สึกความคิดอยู่ที่มือ เขาจึงบอกว่าแก้ความเครียดด้วยความจากความคิดที่หมกมุ่นเนี่ย
อืม
คืออย่าไปบอกอย่าคิดมากนะ
ค่ะ
มันสะกดจิตมันอย่าคิดมากมันยิ่งคิดมากใหญ่
อืม
เมื่อคนนอนไม่หลับเนี่ยสะกดจิตไม่เป็นบอกอย่านอนไม่หลับคืนนี้อย่านอนไม่หลับ ไอ้นอนไม่หลับมันอยู่ในหัวเลยสะกดจิต
ค่ะ
เพราะนั้นแทนที่บอกว่าคืนนี้หลับสบาย นะคืนนี้หลับสบาย อันนี้จะตรงข้ามกับว่าอย่านอนไม่หลับ
อืม
เพราะนั้น ต้องให้ฝรั่งมาสอนเรานะว่าไม่ อย่าคิดมากอย่าเครียดมากก็คือ ให้รู้สึกตัวมากขึ้นความคิดจะน้อยลง ซึ่งจริงมันเนี่ยในศาสนาพุทธอยู่แล้วอะ
ค่ะ
ฝึกลมหายใจเข้าออกรู้สึกตัวมากขึ้นความคิดน้อยลง ก้าวขวารู้ตัวก้าวซ้ายรู้สึกรู้แต่การเคลื่อนไหว เนี่ยเมื่อหลวงพ่อเทียนยกมือก็รู้ตัวยกมือซ้ายก็รู้สึกอะไรเงี้ยมันก็จะคิดน้อยลง
ค่ะ
ตัวนี้สำคัญมากครับว่า ทำอย่างไรจึงจะให้เพิ่มความรู้สึกมากขึ้นอยู่กับปัจจุบันสดๆขณะนี้และทำอะไรอย่างรู้สึกรู้ตัวมากขึ้นในปัจจุบันขณะนี้ไม่งั้นตอนนี้ ผมขนาด เจอเพื่อนชัดๆแต่ที่ hardcore เรื่องการเมืองเนี่ย เมื่อไม่กี่วันก่อนสองวันที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไปกินอาหารด้วยกันลงมาเกือบตายเลยฮะ
ค่ะ
ลงบันไดเนี่ย มองคือคิดจนทั้งลงผิดเหยียบปก
เหยียบผิดเหยียบถูก
ลงมาคว่ำ โชคดีโอ้โหศีรษะก็เกือบโดนก้อนหิน
อืม
อันนี้คือมันไม่เป็นเรื่องกันคนอื่นจะไม่ตายเลยไอ้อะไรต่างๆตัวจะตายก่อนคิด
ค่ะ อืม
เครียดเนี่ยนะครับแล้วเวลาเครียดมันสัญญาเตือนเนี่ย ความเครียดเป็นบ่อเกิดของโรคทุกชนิด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปวดศีรษะเป็นสมองแตกสมองอัมพาตเป็นโรคหัวใจโรคกรดไหลย้อนโรคนอนไม่หลับโอ้โหโรคทุกโรคเลยแล้วทั้งไปถึงโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องหยุดเนี่ย ต้องผ่อนคลาย คืออย่าให้มันเรื้อรัง ชั่ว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 ชนิดหนึ่งที่ ญี่ปุ่นเขาใช้เวลาเขาเครียดจัดเขาจึงว่าคาราเต้ช็อป คือฟันชั่วเดียวชั่วเดียวจบกันจบก่อนอยู่ปัจจุบันขณะอยู่ปัจจุบันขณะ อย่าไปมัวแต่นึกอดีตคิดอนาคตนึกอดีตคิดอนาคตนะนี่ช่วยได้เยอะ
อาจารย์แนะนำว่าให้อยู่กับปัจจุบันขณะทำให้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันกันบ้างแต่ว่าในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยค่ะอาจารย์
สำคัญ ครับ
เรามีสื่อต่างๆให้เราเสพเยอะแยะมากมายซึ่งก็แตกต่างไปจากในอดีตที่ผ่านมาที่จะมีสื่อเพียงไม่กี่อย่างแต่ปัจจุบันมีสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กคอยติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งตรงนี้เนี่ยจะหลีกเลี่ยงยังไงคะคือไม่พบไม่เจอเลยเหรอคะอาจารย์
โอ้ยมันไม่ต้องไปเจอมันอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงเลย เราไปหามันต่างหากมันไม่ได้ไปหาเรานะฮะ ถ้าอยากติดตามข่าวอยู่เพราะอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอบคอบเนี่ย ก็เป็นเวลาหน่อย
ค่ะ
เขามีเสนอเป็นเวลาหรืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำงานเราทำงานชั่วโมงครึ่งนะฮะแล้วมันดูข่าวนิดหนึ่งว่ามีเรื่องด่วนไหมก็ได้ คืออย่างน้อยต้องพักชั่วโมงครึ่งไม่หมกมุ่นการเมือง นะหรือดูข่าวตัวทีวีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีตอนหกโมงเย็นสองทุ่มอะไรเงี้ยมันก็ห่างไปสองชั่วโมง
ค่ะ
คืออย่างน้อยห่างชั่วโมงครึ่ง นะฮะแล้วชั่วโมงครึ่งคือทำชีวิตกิจวัตรประจำวัน
อืม
ถ้ายังใครเครียดอยู่มีสองอย่างคือ เขาฝรั่งเขาเขาเก่งนะใช้ลมหายใจ หายใจลึกๆนะหายใจลึกยังคิดฟุ้งซ่านอยู่หายใจช้าๆเข้าออกช้าๆหายใจฟุ้งซ่านอยู่หายใจแรงเลย
ค่ะ
เรียกว่าเข้าหนึ่งออกสองเลยนะเช่นให้แกว่งแขนเนี่ยแกว่งแขนได้ออกกำลังทำนะความคิดก็น้อยลง
อืม
ได้ความรู้สึกที่ลมหายใจ หายใจจากจมูกขึ้นโพรงจมูกเนี่ยนะอันนี้ไม่ต้องยืนนะทำอย่างเงี้ยแกว่งแขนนะ
ค่ะ
มองก็ตรงนั้น
อืม
เมื่อไหร่อากาศขึ้นสมองเนี่ย มันก็จะคลายความเครียด
อืม ค่ะ
แต่เราคิดจนทั้งได้ว่าหน้ามืดเป็นลมหรือหน้าซีดเนี่ยเพราะเวลาคิดเราจะหายใจลงต่ำเรื่อยลงต่ำเรื่อย
อืม
และอากาศก็ไม่ลงท้อง
ค่ะ
หายใจก็ไม่เต็มอกเต็มท้องแล้วก็แรงๆเข้าไปเลย แล้วเอาไอ้ความเครียดที่เป็นแก๊สเนี่ย
ออกมา
ออกทางปาก
ค่ะ
นะฮะอันนี้สักสามร้อยครั้ง สามร้อยครั้งถึงห้าร้อยครั้งเนี่ยไม่ถึงสิบสองนาที แล้วจะไปเอาจะไปตามข่าวก็ไปตามข่าวอะ ถ้าเครียดจับก็มา ต่อนะฮะแต่ดีสุดคือตื่นเช้ามาเนี่ย ให้หายใจทั่วท้องก่อนเพราะว่าเวลาเครียดนั้น ภาษาชาวบ้านเขาเรียกชอบเรียกอย่างว่าประสาทลงท้อง โดยเฉพาะผู้หญิงนะ
อืม
เพราะผู้หญิงตอนนี้โอ้โหสนใจการเมืองมากผู้ชายนะ
ค่ะ
ที่มาเข้ามาทั้งหมดในผู้หญิงหมดเลยนะ
ค่ะ
นะฮะเพราะตอนนี้ผู้หญิงนัดกันมาเรียนนัดกันมาทำงานนัดกันมากล้านัดกันมาเรื่องสนใจการเมืองอ่ะนะฮะเพราะตื่นเช้ามาหายใจลึกๆอย่างนี้ได้ไหมยืดเส้นยืดสายนะโดยการทำแบบนี้นะมือสองข้างเนี่ยตื่นเช้ามาปุ๊บอย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่นเลย
แสดงออกค่ะ
ให้ยืดเส้นสายอย่างนี้แล้วก็ ให้หายใจเต็มท้องเลยนะคือลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กเวลาเครียดนะมันจะหดตัวไงมันทำให้การขับถ่ายไม่ดีทางเดินหายใจก็ไม่ดีจะบกพร่องทางเดินอาหารนี่ไม่ดีมันจะกินไม่ลงอะไรเงี้ยหายใจไม่ไม่ทันเงี้ยจะเสียจะกลายเป็นโรคเรียกว่าตื่นตระหนกนะก็ทำแบบนี้ไม่ให้มันถึงเครียดจัด แอนหลังด้วยขาสันหลังดีแล้วก็ออกมา
ค่ะ
ทางปาก
ค่ะ
แล้วเอี้ยวไปด้านขวา
ค่ะ
เพื่อให้อากาศเข้าตรงท้องน้อยด้านซ้ายนะตรงท้องน้อยคือเป็นไตเป็นลำไส้ใหญ่นะแล้วกระเพาะนะจะได้ย่อยอาหารได้ดีนะก็เป็นนี้ กั้นไว้นิดหนึ่ง ฟอกโลหิตดำเป็นแดงแล้วก็ แล้วไปด้านขวาด้านซ้าย
ค่ะ
ด้านซ้ายเป็นตับนะเป็นเรื่องของลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กนะให้อากาศเต็มๆนี้แล้วยืดตรงนี้ทั้งไหล่ทั้งแขนนะ สักสามสามรอบ โดยพูดไงรอบหนึ่งสามครั้งอ่ะ เราก็มาสุดท้ายก็ยืดเส้นสายยาวๆนะ ออกเสียงเลย ยืดเส้นสายเสียงยาวออกเสียงก็ยาวเออ เมื่อไรเสียงยาวก็ผ่อนคลายความเครียด
อืม
เพราะนั้นเวลาเราเครียด จะความสุขนั้นจะต้องเป็นเสียง
ค่ะ
เสียงจึงเป็นการคลายความเครียดและเป็นการเพิ่มความสุข เพราะนั้นเวลาเราเครียดนั้นจะเสียงกระชั้นก็มันเร็วไงเครียดเราโมโหเนี่ยโกรธไปพ้นออกไปนี่มันอย่างเงี้ย แล้วก็ ออกไป อะไรเงี้ยนะฮะโอ้โหตอนนี้ยิ่งเห็นคนขับรถเนี่ย ตอนนี้รถยิ่งติดหนักเลยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ปกติผมยังไม่เคยไม่เคยด่าคนตั้งนานเพราะผมฝึกเสียงตรงนี้
อันนี้ไม่ได้เกิดจากความเครียดเรื่องการเมืองแล้วนะคะอาจารย์มาความเครียดเรื่องของรถติด
เกี่ยวกับการเมืองเขาต้อง เขาต้องรีบกลับบ้านไง รีบไปกินรีบไปกลับบ้านเพราะกลัวจะ
อืม
มีความกลัวว่าจะ โดนตำรวจจับอะไรเปล่าเพราะนั้นเวลารถติดมันผมเห็นคนด่าใช้คำหยาบๆอ่า เอี่ยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เนี่ยผมบางทีก็เผลอวันนั้นอยู่ๆรถติดมากนะแซงซ้ายแซงขวาเสร็จแล้วมันจ่อแซงอีกนะสามรอบแล้ว ผมก็ เผลอเหมือนกันอย่าดำอยู่นั่นแหละเอี่ยมัน ทำให้ผมเครียดเปล่าๆ ผมก็ด่ายาวๆอ่ะ เอีย เอีย ถึงจะเอียเนี่ยเราเอีย สบายใจคู่ไหม
อืม
นะเพราะถ้าหัดเสียงยาวไว้หัดไปร้องเพลงนะแล้วร้องเพลงคือมันเสียงมันหายใจออกเจ้าก็เข้าทั้งสองเข้านะ Please release me let me go ปล่อยฉันปล่อยปล่อยฉันไปอันนี้ก็ได้นะฮะอะไรเงี้ยเรา ให้ออกเสียงอย่าอย่าปิดปาก เพราะฉะนั้นอย่าปิดปากปิดเสียงเพราะฉะนั้นก็จึงเมื่อกับ ไอ้ถูกบังคับเนี่ยเขาว่ามันปิดปากปิดเสียง
ค่ะ
ให้ออกปากออกเสียงซะ นั่นจริงทางทางจะเป็นของทหารของรัฐบาลของ หน่วยงานไหนก็ได้ฮะ ที่ จัดให้มีโอกาสจริงๆแล้ว ให้มีโอกาสมาคลายเครียดได้ คือให้เขาได้ระบายก่อนที่จะระเบิด
อืม
ไอ้นี่คุณคนผู้นำในประเทศไม่เข้าใจตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เราเป็นทหารหรือฝ่ายฝ่ายที่เป็น
ประชาชนไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยควรจะต้อง
ผู้นำ องค์กรต้องให้ระบาย
คลายความเครียดตอนนี้
เพราะที่ไหนไม่ได้ระบายก่อนมันจะระเบิดก่อนระบายจะอันตราย
ค่ะ
และระบายที่การเมืองอย่างของอังกฤษเนี่ยอย่างอย่างอเมริกาเนี่ยเขาจะว่าไฮปาร์กไง
ค่ะ
ให้มาพูดพูดพูดก่อนมันไม่มีการระเบิด
อืม
เพราะนั้นในคลินิกผมเวลา เวลาคนไข้แบบเครียดจัดเนี่ยโกรธพ่อโกรธแม่อะไรเงี้ยจะบ้าอยากจะฆ่าตัวตายนู่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าว่า ใคร พูดกันว่า ไอ้ไอ้ไอ้ก้าวเร้าออกไม่ได้เนี่ยคือด่าคนออกไม่ได้มันจะก้าวเร้าไหน
ค่ะ
ก็จะมีสองอย่างไม่ฆ่าคนอื่นก็ฆ่าตัวตาย
ค่ะ
เพราะนั้นผมให้ระบาย ระบายออกมาเช่นเอาผ้าเช็ด ผ้าเช็ดตัวเนี่ยหนาๆเนี่ยก็หนาหน่อยนะบีบโอ้ยด่า ด่าใครก็ได้ที่เราเราเกลียดเราได้ ด่าอยู่ยาวๆไปตายซะไปตายซะบีบอย่างเงี้ย หรือจะเอาผ้าไอ้พูดง่ายว่า ไอ้พวกหมอเนี่ยมาทุบก็ได้มันลบมันลบไปลบลบลบไปลบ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 หรือก็ทำเป็นจังหวะ ให้มันมีสติรู้สึกตัว
ค่ะ
นะหรือจะออกมาเป็นเสียง ลองไปเถอะ มันได้ระบายก่อนระเบิดอารมณ์เพราะนั้นอย่างเมื่อกี้ที่สุปดาพูดถ้าเก็บกดอารมณ์มากมาจุดหนึ่งจะว่าน้ำผึ้งจุดเดียวเนี่ย มันจะระเบิดก่อนระบายประเทศเราจะไปไม่รอด เพราะนั้นในกลุ่มที่เป็นเป็นชุมชนจริงแล้ว
ค่ะ
จัดเขาบอกห้าคนไม่เกินห้าคนแล้วก็ห้าคนมาระบายกัน
อื
นะฮะระบายความเครียดระบายความทุกข์แล้วก็ถ้าเป็นเป็นไปได้ก็คือมีผู้นำสักคนหนึ่งที่มีสติ
ค่ะ
ไม่ไม่เกลียดชังไม่อะไรเงี้ยมีอาวุโสหน่อยรัตตัญญูผู้ละรู้ละตีงามหน่อยนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็จัดอยู่ที่มสวเนี่ย
ค่ะ
คือที่ที่มสวก็มีมีคนที่เครียดจัดเลยนะเพราะมันอิงกันเมืองมาก ก็มาคุยกันแล้วก็อืม อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะอืมแต่ไม่เถียงกัน
ค่ะ
ถ้าระบายว่าเขาบอกว่าประเทศชาติจะแย่คนนี้บอกประเทศชาติจะดีขึ้นนะคนนี้บอกว่าคนนี้ดีมากเนี่ยคือข่าว ข่าว ทั้งบวกทั้งลบข่าวลืออะไรเงี้ยเต็มไปหมดโอ้ตอนนี้กำลัง ทหารต่างชาติจะมานะตอนนี้บอกโอ้เป็นไปไม่ได้หรอกก็โมโห อย่างเงี้ยเถียงมาเถียงมายิ่งแย่ แล้วยิ่งเถียงในไลน์มันยิ่งเกิดอารมณ์เสียนะฮะ
อืม
ผมเองกระดาษดูในไลน์หลายครั้งเนี่ย โอ้โหไปอ้างอะไรที่มันมันทำให้ผมรู้สึกเสียความรู้สึกมากเลยก็เกือบนอนไม่หลับเลย เพราะนั้นก็อันนี้ ลบออกเลย เอามาพูดกันสดๆตรงๆว่าเอาข้อมูลมาจากไหนล่ะ น่าจะเป็นไงต่อล่ะให้ก็ระบายการระบายสำคัญคือไม่เกินชั่วโมงครึ่งอีก มันก็จะไม่ระเบิด อันนี้เป็นการคลายความเครียด
อย่างสื่อสารมวลชนนี่อาชีพใกล้ๆตัวนี่ก็น่าจะเอาวิธีอาจารย์ไปใช้ได้นะคะ
โอ้สำคัญมากเลย สำคัญมากทางทีวีจริงๆแล้วต้องให้เปิดให้จริงๆแล้วอย่าง อย่างที่ทางไทย พี บี เอส เนี่ย ควรจะเปิดให้คนชาวบ้านมาระบายนะ
อืม
ไม่ใช่ต้องเอาเข้าข้างนะ เพราะถ้าถ้าคนดู
ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ข้างในเราไม่รู้ว่าเขาเชียร์ฝ่ายไหน ถ้าเอาฝ่ายนู้นเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นที่ไม่เชียร์เนี่ยเขายิ่งเครียดใหญ่ เพราะนั้นก็มีมาพูดกันแบบกลางๆความรู้สึกของชาวบ้านจริงเลยว่าเป็นยังไงบ้างบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบบางคนก็โกรธบางคนก็ กับดีใจอะไรเงี้ยนะก็ให้เขาพูดกันคละกันพอๆกัน
อืม
แล้วจะรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเขาได้ได้ มีใคร เป็นคนที่พูดแทนเขา นะแต่ที่อย่าไปปิดปากปิดเสียงเนี่ยปิดตาเขาเนี่ยอันนี้เสีย เพราะนั้นปิดตาคนไม่ได้อะปิดปากเสียงไม่ได้นะแต่ปิดได้ชั่วคราวมันจะเป็นความกดดัน เมื่อกดดันมากมันจะระเบิดก่อนระบายให้เขาระบายก่อนระเบิดได้ไหม
ค่ะ อาจารย์ประเมินเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองหรือว่าการรับรู้ภาวะความเครียดของผู้คนในสังคมตอนนี้เป็นยังไงคะ
ตอนนี้จริงๆแล้วต้องต้องสมดุลไว้นะ พวกที่เกี่ยวข้องการเมืองทุกอย่างเนี่ยนะซึ่งเกี่ยวข้องว่าจะถูกย้ายถูก ถูกเกี่ยวข้องเกี่ยวเคยเป็นเข้ากลุ่มม็อบอะไรเงี้ยนะฮะ มันมีความเครียดอยู่แล้ว ถ้าปล่อยให้ทั้งประเทศเครียดหมดนี่ไปไม่รอด หนักมากเลยนะผมบอกได้ผมเป็นนักจิตวิเคราะห์ เพราะนั้นสักครึ่งหนึ่งได้ไหมไม่เครียดมาคานไว้ ก็คือขอร้องชาวบ้านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยอะไม่เกี่ยวข้องการเมืองนะ ทำสบายๆไปทำอะไรสบายๆแล้วพูดจาสบายๆแล้วคนไทยเรามี เมืองนอกเขาจะว่าเป็น Amazing ไง
ค่ะ
มีเรื่องตลกอยู่เยอะ นะแต่ตอนนี้ตลกแบบ มันหยับมันซาดิสหน่อยเอารูปที่ ที่เราเกลียดเนี่ยมันลงเป็นรูปรูปรูปอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยอย่างที่ผมเห็นเนี่ย ไอ้นั่นรูปก็ตลกดีเหมือนกันนะทานโทษนะเอ่ยชื่อนะพาดพิงอย่างเช่นเอารูปสุเทพมาคู่ยิ่งลักษณ์จับมือมาชายหาดเนี่ย อันนั้นผมดูกับเออมันก็ตลกดี นะแต่ถ้ารูปบางรูปเนี่ยออกมาเป็น เป็นการซ้ำเติมเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยอันนี้ทำให้เราเครียด
ค่ะ
นะก็จับมือคู่กันเนี่ยอลิเนี่ยที่ว่าคู่อลิแล้วแต่เนี่ย แล้วอยู่ที่ ทะเลดีๆเนี่ย ผมว่าอันนี้ก็ช่วยได้ เพราะต้องมีครึ่งหนึ่งที่ในประเทศเราจะต้องผ่อนคลายได้ อีกครึ่งหนึ่งจะเครียดเพราะมันเกี่ยวข้องการเมืองก็ไม่เป็นไร คืออย่าให้มากกว่าครึ่ง เมื่อไหร่ประเทศไหนที่เครียดมากกว่าครึ่งเราได้พบที่ต่างประเทศหลายประเทศ มันเต็มไปด้วยโอ้โหโรคภัยไข้เจ็บตลอดเลย เราจะ สูญเสียเรื่องของสุขภาพชีวิตเยอะมากนะฮะสุขภาพการเมืองไม่สำคัญเท่าสุขภาพชีวิต ต้องรู้จักรักตัวเองก่อน
ค่ะ
นะครับ
ความพยายามที่จะเยียวยาเรื่องของภาวะทางอารมณ์ ความกดดันความเครียดต่างๆเนี่ย มันจะส่งผลต่อการเยียวยาเรื่องความขัดแย้งทางความคิดได้ด้วยไหมคะอาจารย์
คือตอนนี้ผมจัดจัดฟรีโครงการ ที่ศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครเครียดทุกวันอังคาร นะฮะตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสี่ ทุกวันอังคารเลยนะ ไปที่ศูนย์พัฒนาความสุขมนุษย์ผมจะจัดเรื่อง เอ่อหัวเราะเพาะความสุขให้ชีวิต อย่างน้อยคือเข้าไปตรงนั้นนิดหนึ่งบอกว่าภายในไม่มีพูดถึงการเมืองอ่ะ ผมจะมีตั้งแต่เรื่องเหานอนบำบัด
ค่ะ
ไอ้ก้าวร้าวบำบัดใครมาถึงก้าวร้าวก่อนก็โวยวายไปก่อนนะ ไอ้ไอ้พวกอารมณ์ซึมเศร้าก็ให้ร้องไห้บำบัดกันนะแล้วก็มาสุดท้ายก็จบลงด้วยหัวเราะบำบัด แล้วเราคุยในดีๆมิตรภาพดีๆเขาไม่ต้องหยุดคิดสักสามชั่วโมงต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มาจัดวันจันทร์ด้วยนะจะจัดที่สทองหล่อกำลังเปิดเป็นคลินิกเสริมสวยของเอกชนนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งติดต่อที่เบอร์มสวได้ที่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งพันนะฮะแล้วถ้ามีมากขึ้นมากขึ้นอันนี้ผมคิดว่าทหารคงไม่ว่านะ สิบกว่าคนเนี่ยมาหัวเราะกันเนี่ยนะฮะคือ มันจะคือหัวเราะคนเดียวมันเมื่อคนบ้าไง มาหัวเราะร่วมกันเนี่ยนะฮะแล้วมันมาสุขภาพดีด้วยมันคลายเครียดตั้งแต่ท้องตับไตไส้พุงไม่เป็นไรตั้งแต่ปอดหัวใจไม่เป็นไรตั้งแต่ใบหน้าสมองไม่เป็นไรตั้งแต่คอก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นทุกวันอังคารนะฮะก็โทรไป ถามให้แน่ๆก่อนที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ หนึ่งพัน นะครับก็คือมีโครงการเรื่องหัวเราะเพาะสุขจะมีเรื่องออกอารมณ์ระบายอารมณ์แต่เราไม่พูดเรื่องการเมืองนะ
ค่ะ
จะมีออกเรื่องของใครซึมเศร้าเข้ามาเราแก้ให้แล้วสุดท้ายเราจะเรื่องหัวเราะร่วมกันเพาะสุขให้ชีวิตสังคมไทย
ท้ายที่สุดคนเราต้องอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมเดียวกันนะคะอาจารย์ อยากให้อาจารย์ฝากแง่คิดทิ้งท้าย เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนที่ประสบปัญหาภาวะความเครียดและเกิดจากความกดดันทางอารมณ์ตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ก็คือจำไว้เสมอว่าเราเคย ไหนจะคิดอนาคตก็นึกอดีตนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราถูกเรียกมาจากทั่วโลกว่าสยามเมืองยิ้ม
ค่ะ
The Land of Smile นะแต่ตอนหลังไม่ค่อยหัวไม่ค่อยยิ้มผมเลยสร้างเรื่อง
อืม
Laughter สยามคือสยามหัวเราะตอนนี้หัวเราะเลย เป็นไปได้ถ้า ผู้นำของประเทศตอนนี้ใครมีอำนาจเนี่ย
ค่ะ
ให้ผมกับ ปกลูกน้องเนี่ย ไปที่สุวรรณภูมิไปที่ดอนเมืองไปสนามหลวงไปที่อนุสาวรีย์ไปจัดหัวเราะแทน มันจะดีกว่าอีกนะฮะก็
ค่ะ
หัวเราะเข้าไว้ ไม่มีอะไรเท่ากับมองโลกด้านบวก นะอะไรที่มันลบๆอยู่แล้วเขาจะบอกว่าทำไมฝรั่งจึงจัดเรื่องของความคิดคิดบวกบวกนะอารมณ์บวกบวกก็คือตรงนี้นะที่ คิดตรงนี้อารมณ์ตรงนี้พฤติกรรมบวกบวกเนี่ยเพราะมันเจอเหตุการณ์เลวร้ายไง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นกับอินเดียเนี่ยเครียดจัดไง เขาจึงมีจัดเรื่องไอ้หัวเราะแบบโยคะเนี่ยญี่ปุ่นก็เชิญผมไปสอนเรื่องหัวเราะโอ้โห
ค่ะ
เข้ามาเป็นพันๆหมื่นๆนะจองกันจองกันเต็มเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นที่สวิตเซอร์แลนด์หรือที่ไปสอนสวิตเซอร์แลนด์อเมริกาเนี่ย แม้แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาชอบมากเลยเรื่องหัวเราะเพราะทุกวันนี้เราลืมหัวเราะแหละ มัวแต่ไปจำในเรื่องการเมือง กลับมาหัวเราะใหม่แล้วจะลืมการเมืองสักพักหนึ่งคืออย่างน้อยจะจำก็จำแต่ขอมันมีช่องว่างช่องว่างมันก็ไอ้ขึ้นสมองเรามีอัลฟามันขึ้นสูงสุดก็ต้องจะผ่อนคลายหน่อยนะขึ้นสูงสุดถ้ามันขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆมันเส้นสมองแตกไง
ค่ะ
มันจะขึ้นมาแบบมันก็ ไอ้หุ้นขึ้นลุกลงปั๊บอย่างเงี้ยมันตายเลยนะ
ค่ะ
แกว่งอย่างนี้อันนั้นอันนี้อันตราย อย่าให้อารมณ์แกว่งครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแนวทางการตั้งรับความเครียดกับการสร้างภูมิคุ้มกันความเครียดของตัวเองท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์สำหรับการสนทนาในวันนี้ค่ะ
ครับขอให้สบายๆนะฮะขอบคุณครับ